สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มารีวิวรถหนึ่งคันนะครับ มันเรียกว่ามาชวนคุยกันดีกว่านะฮะเหมือนสกูปปี้ไออาทิตย์ที่แล้วเนาะ เออคันนี้เนี่ย จะบอกว่าไม่ได้เน้นขายเหมือนเดิมนะครับเออไม่ได้เน้นขายเหมือนเดิมแต่จะมาคุยมาเล่ากันให้ฟังกันดีกว่าว่าเออทำไมตัวนี้มันถึงเจ๋งนะครับผมคือจริงๆอ่ะในบ้านเราอ่ะเอ่อไม่ค่อยนิยมด้วยซ้ำนะแต่มันผลิตไทยไปขายที่เวียดนามเนี่ยเยอะเอามากๆนะครับยอดขายที่เวียดนามโอ้โหดูเดือดนะครับคุณผู้ชมแล้วที่เวียดนามเนี่ยตรงแผ่นป้ายคำเตือนตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยด้วยนะมีทั้งอังกฤษทั้งไทยเขียนว่าอันตรายอย่างนี้เลยนะครับผมแบบเป๊ะๆเลยนะฮะแต่ว่าที่บ้านเราไม่นิยมกันเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าตอนแรกที่ออกมาเป็น Airblade ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะจุกจิกสักเล็กน้อยนะครับแต่พอมันเป็นหัวฉีดแล้วเนี่ยโอ้โหถึกทนประหยัด ประหยัดมากๆนะคุณผู้ชมประหยัดขนาดไหนก็ก็เอาเป็นว่าเทียบชั้นใกล้เคียงกับสกูปปี้ด้วยความที่มันเครื่องบล็อกเดียวกันนะหนึ่งร้อยสิบเห็นอย่างนี้นี่หนึ่งร้อยสิบซีซีนะคุณผู้ชมนะแต่ทำไมที่นู่นเขาถึงนิยมกันมากเลยที่เวียดนามณปัจจุบันนี้ที่เวียดนามก็ยังใช้ Airblade กันแบบครองใจคนในประเทศกันเยอะมากๆนะครับผลิตไทยไปขายที่นู่นนะครับส่งที่นู่นนะตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสิบซีซีที่โช้คหลังคุณจะได้ แบบนี้ครับผมโช้คคู่ครับ ในสมัยนั้นเนี่ยโช้คคู่ไม่มีแทบไม่มีเลยมั้งนะครับจะมีคลิกหนึ่งร้อยสิบนะครับก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะฮะ balance การนั่งซ้อนสองคือต้องบอกว่าที่ประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างนิยมที่จะใช้มอเตอร์ไซค์กันมากกว่ารถยนต์นะครับอ่าแล้วก็มันซอกแซกง่ายนะครับการที่มีโช้คคู่เนี่ยมันซ้อนสองได้ดีกว่านะครับแบกรับน้ำหนักได้ดีกว่าหรือใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้ดีกว่านะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีก็เพียงพอแล้วในบ้านเมืองที่รถติดแบบนั้นนะครับเน้นเอาว่า เน้นซอกแซกได้ดีนะครับ เน้นซอกแซกได้ดีประหยัดน้ำมันนะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
แล้วก็รูปทรงโฉบเฉี่ยวนะครับซึ่ง Airblade เนี่ยเป็นอยู่ในจุดสมดุลนั้นพอดีเลยนะครับอ่าจุดสมดุลตรงนั้นก็คือความที่เบาะมันนั่งสบายนะไม่ว่าจะคนขี่คนซ้อนเอาตรงๆนะเบาะเนี่ยน้องๆ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับทั้งขนาดความยาวและความกว้าง Handling ดีนะครับจุดศูนย์ถ่วง ซี จี ดี นะครับให้เทคโนโลยีมาที่ดีมีอ่าอย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นหัวฉีดกุญแจสองดอกนะครับอ่าแล้วก็มีพวกแบบอ่าไมค์ที่แบบสวยงามนะฮะมีคำว่า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มาให้มีบอกเกจน้ำมันนะครับบอกความเร็วพวกนี้สวยงามนะครับไอ้อย่างคันนี้เนี่ยเรา restore ใหม่ทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นปลอกแฮนด์ตุ้มปลายแฮนด์คอนโซลต่างๆเบิกใหม่หมดนะครับผมชุดสีทำ ทู เค สีดำแปะสติกเกอร์แท้ Airblade นะครับผมยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมเป็นยางใหม่ๆของมือหนึ่งป้ายแดงนะฮะล้อแม็กนะครับผมมีริ้วมีรอยเราทำสีใหม่หมดเลยนะฮะจับหลงจับหลังคือใหม่กริบเลยนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยโช้คหลังก็เปลี่ยนด้วยนะฮะใส่ของ เค วาย บี นุ่มนวลแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะเราให้ดูใต้เครื่องกันนิดนึงอันนี้คือสภาพเครื่องนะ คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกไงใหม่ไหมครับ ใหม่กริบนะครับคุณดูนี่ฮะ mark เดิมหัวน็อตสีฟ้านั่นยังอยู่เลยนะครับกิ๊บล็อกก็เดิมๆนะครับผมแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับเรา clean ทำความสะอาดนะฮะให้ใหม่กริบเลยเห็นไหมครับว่าแคร้งเครื่องเนี่ย ไม่มีขี้กงขี้เกลืออะไรมากำกายเลยนะครับผ้าเบรกเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เห็นไหม <laughs> คือผ้าเบรกนี่สุดตารางเลยนะครับคือใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอเบรกเริ่มหมดคุณก็ต้องหมุนหมุนหมุนเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ดูนี่นะฮะอันนี้คือเปลี่ยนใหม่เลยนะครับก็คือใช้งานได้ยาวๆอะไรไม่ต้องห่วงนะครับ โรงงานไทยนะผลิตไทยเบิกได้เบิกศูนย์ก็ได้นะครับเบิกหาเบิกที่เบิกไม่ได้เบิกที่ผมก็ได้แต่จริงๆแล้วเบิกได้หมดแล้วครับศูนย์ Honda นะอ่าแล้วก็ swing arm ของเขาเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปกติแล้วเนี่ยเอ่อร้อยสิบซีซีอ่ะเขาไม่มาลงทุนแบบนี้หรอกเขาก็จะเป็น swing arm อ่าติดกับแข้งฝั่งนี้ไปใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นหัวน็อตใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันเหมือนมี arm ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเสถียรภาพในการขับขี่ของรถคันนี้มันจะค่อนข้างสูงสูงในระดับเหมือนแบบว่าพร้อมที่จะรองรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีอยู่แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยกันร้อนท่ออะไรพวกนี้เราเบิกใหม่หมดเลยนะครับเราแสดงให้เห็นว่าอะไรเราพร้อมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงคันนี้เหมาะกับคนที่คิดถึงครับ คนที่เคยใช้ Airblade มาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบหนึ่งนะมันจะแหวกอากาศได้ดีเหมือนชื่อของเขาเนี่ย Airblade ถูกไหมครับอ่าก็คือเป็นคมมีดที่ตัดอากาศได้ Aerodynamic ของ Airblade เนี่ยมันจะดีกว่ารุ่นอื่นดีกว่า Scoopy แน่นอนที่ทรงต้านลมแบบนั้นนะครับดีกว่าคลิกด้วยคือสไตล์ความโฉบเฉี่ยวมันได้ไม่ไม่ได้มีไว้ความเท่อย่างเดียวคุณจะสังเกตว่ารถ Airblade เนี่ยจะทำให้ลีบแบนบางเหมือนดาบเลยนะฮะแล้วพอลมมันเข้ามาอย่างเงี้ยมันวุบมาที่หน้าแข้งเราด้วยด้วยนะครับเย็นด้วยนะแถมตัดอากาศ aerodynamic ดีอีกนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมในเวียดนามที่เป็นประเทศที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยอันดับต้นๆของโลกนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะอ่ะซอกแซกได้ดีประหยัดน้ำมันได้โช้คคู่ตอนนั้นโจทย์มันไม่มีอะไรเลยนะฮะในพิกัดหนึ่งร้อยสิบซีซีด้วยนะอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบไม่นับนะครับผมเพราะเขาไม่ต้องการความอ่าแรงขนาดนั้นเขาต้องการความประหยัดน้ำมันแต่เอาจริงๆป่ะ Airblade กลับทำออกมาได้แรงนะครับด้วย Aerodynamic ที่มันมีนะฮะที่มันดีกว่าคนอื่นเขานะครับก็เลยเป็นที่นิยมในบ้านเขาจนสืบมาตอนนี้นะฮะใครไปเที่ยวเวียดนามก็จะเห็น Airblade กันค่อนข้างเยอะนะครับ Vespa Airblade คือไม่สปอร์ตก็แบบคลาสสิกไปเลยส่วนคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวสภาพให้ดูแล้วขายด้วยนะครับซึ่งราคาจะสูงสักนิดนึงแต่โปรโมชั่นเราเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นอ่าโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆนะมาสตาร์ทรถกันดีกว่า นี่ฮะอ่ายังใช้ไดสตาร์ทแบบดั้งเดิมแต่มันทนนะไอ้ไดสตาร์ทแบบดั้งเดิมเนี่ยคือไม่ค่อยเสียนะฮะมาดูควันขาวมีไหม นี่ เห็นไหมฮะนิ่มๆเลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงมากตอนแรกผมเข้าใจผิดว่าสมัยเด็กๆอ่ะผมเข้าใจผิดว่า Airblade เนี่ยมันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีด้วยนะเออซึ่งมันไม่ใช่นะครับผมนะแล้วก็ ดิสเบรกสวยๆนะครับ สภาพใสๆนะอ่ายางใหม่ๆนะครับ คุณจะดูนี่ฮะแผงคอโช้คใสหมด ไฟผมใส่ แอล อี ดี ให้นะครับ จะได้ร่วมยุคร่วมสมัย นี่แล้วก็อะไรเนี่ยที่เบิกตัวนี้แพงสุดเลย ตัวนี้เชื่อไหมครับ เจ็ดแปดร้อย บาทนะ แต่เราก็เปลี่ยนไปให้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็น Airblade ในสมัยนี้ที่มีตรงนี้มากมายนักนะครับผมส่วนใหญ่ก็พอหายแล้วก็จะไม่ใส่กันกลับคืนเลยนะครับคันนี้เนี่ยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆอยู่แล้วนะครับเขา restore มาใหม่หมดเลยนะฮะนี่นะครับผมไฟเลี้ยวนะฮะ ติดครบหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ฮะไฟท้ายไฟเบรก นี่นะครับสวยงามครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าสวยจริงๆนะฮะแล้ว service ง่ายด้วยเครื่องมันทนนะครับผมเป็นหัวฉีดประหยัดน้ำมันอีกนะฮะนะโอเคโอ้โหบิดบิดสนุกอะ บิดแล้วแบบ ใช่เหรอใช่ร้อยสิบเหรออะไรประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า โซฮอลอยู่แล้วนะเป็นหัวฉีดในสมัยแบบคลิกร้อยสิบ ไอ อะไรประมาณนี้ใช้งานได้นะครับผมแต่ประสิทธิภาพดีสุดของเขาก็คงจะเป็นโซฮอลเก้าสิบห้านะครับอ่ะสภาพรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับใหม่ขนาดที่ว่าเนี่ยฮะคุณดูปั๊มครับ ใสไหมครับเนี่ยฮะ เบรกก็ใสปั๊มก็สวยนะครับสภาพสวยใช้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะฮะมาฟังราคากันถ้าคุณเห็นเน่าๆคุณอาจจะเห็นราคาแบบหมื่นปลายอะไรแบบนี้นะฮะมันมีคนเล่นอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ราคาสูงนะครับสูงแน่นอนเพราะว่าเอาตรงๆ restore ไปทั้งคันเนี่ยคุณไปทำเองเจ็บกว่านี้เยอะแน่นอนนะครับใครที่คิดถึงรุ่นนี้ตัวนี้เหมาะกับการสะสมแล้วใช้งานจริงได้ด้วยนะครับอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะฮะเปิดราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแต่คุณฟังดีๆก่อนนะราคานี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยหนึ่งส่งฟรีทั่วประเทศไทยอยู่จังหวัดไหนเราก็ส่งฟรีอันนี้ข้อแรกก่อนนะฮะโอ้เริ่มว้าวแล้วนะเพราะว่าเอาง่ายๆส่งเชียงใหม่ส่งอะไรก็หลายพันบาทแล้วนะค่าส่งนะครับผมนะอ่าส่งฟรีทั่วประเทศไทยทำลายกำแพงเรื่องการจัดส่งนะครับไม่มีค่าจัดส่งเลยราคานี้นะอันนี้ข้อแรกยังไม่ว้าวพอข้อที่สองครับคุณผู้ชมเราโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยครับ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อลูกค้าให้ฟรีไปเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณเอาไปใช้งานได้เลยทันทีแล้วถ้ายังไม่เพียงพอนะครับน้ำมันเครื่องของดักแฮม แถมใส่ไปให้ด้วยเฟืองท้ายของดักแฮมใส่ไปให้ด้วยเป็นไงฮะยังไม่เพียงพอนะครับผมเม็ดชามสายพานทุกอย่างนะครับโช้คหลังเปลี่ยนให้ใหม่เบาะหุ้มให้ใหม่หมดนะครับผ้าบงผ้าเบรกตรวจเช็คเปลี่ยนให้ใหม่อ่ายางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยไฟใส่ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมแค่คิดก็เป็นหมื่นนะ <laughs> เอาง่ายๆแค่คิดก็เป็นหมื่นนะครับที่เรียกได้ว่าความคุ้มค่าที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วใครที่คิดถึงรุ่นนี้ตอนสมัยเป็นนักศึกษาหรือว่าตอนเด็กๆเคยได้ใช้นะครับทุกวันนี้มันยังพาคุณไปซื้อข้าวไปทำงานไปจ่ายตลาดได้อย่างดีแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะถ้ามันแพงเกินเหมือนสกูปปี้ไออ่ะแต่สกูปปี้ไอคันนั้นประมาณยี่สิบกว่านาทีไปนะเออจบไวมากๆเลยคันนี้ผมพูดเหมือนกันมันอยู่ในระดับสะสมครับคือไม่ได้ ไม่ได้เอามาเพื่อขายได้ทุกคน แต่อยู่ที่ว่าใครเห็นมูลค่าของมัน แล้วใครเห็นถึงความตั้งใจที่จะเอาคันนี้มาปลุกชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขับไปไหนมีแต่คนมองมีเสน่ห์แน่นอนครับ เพราะว่าในทุกวันนี้เนี่ยมันหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมอ่ะ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย โอนฟรี ส่งฟรี น้ำมันเครื่องดักแฮม service ให้หมดผ้าบงผ้าเบรกนะฮะอ่าสายพานเม็ดชามเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าตั้งต้นกันใหม่ คือคุณจะได้ใช้รถใหม่ๆไปเลยนะครับจบๆเลยนะอ่าโอนทะเบียนเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยในราคานี้ มีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ รับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยนะอ่าวิ่งเท่าไหร่ก็ได้เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเรา service ให้ได้หมดเลยนะครับไม่เสียแม้แต่สตางค์แดงเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับผมนะโอเคนะครับผมคันนี้ใครที่หาไว้ใช้งานอยู่ หรืออยากจะเอาไปประดับที่บ้าน อยากจะเอาไปจอดไว้ในในร้านกาแฟตัวเอง แล้วมีธงญี่ปุ่นสักอันหนึ่งนะฮะสวยๆมีพรม ภาษาญี่ปุ่นสักอันหนึ่งสวยๆยอมได้นะครับผมเอาไปจอดโชว์แบบนั้นในราคาที่ผมว่ามันสมเหตุสมผลนะครับอ่ะโอเคนะครับผมใครที่หาไว้ใช้งาน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันแพงไปคุณปล่อยผ่านได้เลย เพราะผมเชื่อครับว่ามีคนที่ต้องการมันแน่นอนนะฮะโอเคนะครับผมอ่ะโอเค วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนแต่ก่อนจากกันฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่อยากจะขายรถ นะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเราครับ WOLFPER Bike รับซื้อให้ราคาสูงแน่นอนโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับและคุณไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย เพราะว่าเราโอนเงินให้คุณก่อนนะครับผมเงินเข้าบัญชีคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณค่อยปล่อยรถนะฮะแฟร์ๆกันไปเลยนะครับผมนะและเรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกประการไปให้เซ็นถึงหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ทุกส่วนเลยนะครับคันนี้กุญแจแท้สองดอกเบ้ากุญแจรู้สึกจะเปลี่ยนใหม่ของใหม่มือหนึ่งมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวคุณลองฟังเสียงตอนเปิดเบาะนะ ฟังดีๆนะ อ๋อลืมไขอ่ะ เป็นไงฮะแน่นไหมฮะ ปิดให้ดูอีกทีกดให้ดูอีกทีนะ แน่นตึ๊บเลยเป็นไงฮะคือเราดูแลทุกส่วนทุกจุดจริงๆรถมันมีเสน่ห์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ